สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปองคลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานไพ่ TAROT และไพ่ Oracle ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์ในช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนะฮะ ซึ่งจะเป็นการอ่านพลังงาน ไพ่ TAROT และไพ่ Oracle นะครับผมนี่คือ Oracle Deck นะฮะ Star Seed นะครับผมจะใช้ Oracle Deck นี้นะครับแล้วก็พลังงานไพ่ TAROT นะฮะ เช่นเคยนะครับเปิดเผยสถานการณ์จากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับ ปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 นะในช่วงนี้เป็นช่วงที่เราส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะมีความสุขนะครับผมสำหรับใครมีถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะฮะสำหรับใครที่ต้องการทราบรายละเอียดของกำไล Amethyst นะครับผม กำไล Amethyst ตรงนี้นะฮะก็เช่นเดียวกันนะครับแอดไลน์หมอปอง MORPONG 999 ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะฮะโอเค อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ พลังงานของ Oracle ก่อนนะครับ โอเคชาวราศีมังกรนะฮะ Oracle ของคุณนะครับผมคุณได้ You got the love อ๋อคุณปิดท้ายนะฮะ คุณปิดท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ You got the love นะฮะCodependency boundary นะครับ Hadrian Energy เป็นสถานการณ์ที่ ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะต้องจัดการหรือว่าได้พบปะพลังงานนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์เน้นในเรื่องของความรักเป็นหลักนะอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของคู่ของคุณนะฮะแฟนนะครับผม สามีหรือภรรยาหรือกิ๊กนะครับหรือคนที่มี ความสัมพันธ์หรือมีสถานะที่ไม่ชัดเจนนะผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เนี่ย ในช่วงสิ้นปีนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเขาบอกว่า codependency คือมีการเขาเรียกอะไรพึ่งพาบางสิ่งบางอย่างนะฮะเป็นสถานการณ์ที่อาจจะมี การกระทำบางอย่างที่ตัวคุณเองทำ ร่วมกันกับคู่ของคุณนะครับผมอาจจะมีเกณฑ์เดี๋ยวผมจะขอ clarify เพิ่มเติมสำหรับชาวราศีมังกรนะว่าyou got the love เมื่อมีความสัมพันธ์มีความรักนะ you got คือมีเนี่ย love ก็คือความรักเนี่ยแล้วในสิ้นปีนี้คุณจะได้อะไรจากมันบ้างนะครับผมคุณได้อ๋อโอเคได้ retreat นะฮะได้เรื่องของการ ไปเที่ยวนะครับคุณได้ Four of Swords เป็นสถานการณ์ที่ มีเกณฑ์ที่ตัวคุณเองจะไปเที่ยวกับแฟนไปเที่ยวกับคู่ของคุณนะฮะไปเที่ยวกับสามีภรรยากิ๊ก <laughs> หรือคนที่มีสถานะยังไม่ชัดเจนก็มีเกณฑ์เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับคนโสดผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเป็น เขาเรียกอะไรดี เป็นประชากรเดียวนะฮะที่เหงาที่สุดในเขาเรียกอะไรในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นะครับผมตัวคุณเอง <laughs> ได้ โทษที Nine of Cups โอเคเหมือนกับประชากรคนโสดเนี่ยพูดใส่หน้าผมมาเลยบอกไม่หมอหนูไปเที่ยวคนเดียวเองได้นะเพื่อนก็มีตัวคุณเองรู้สึกว่า อันนี้คือแนวคิดที่ดีซึ่งผมชอบสำหรับชาวราศีมังกรนะฮะเหมือนกับตัวคุณเองเขาเรียกอะไรดี พูดตอบแทนชาวราศีทั้งหลายนะฮะตัวคุณเองนั่นแหละว่า โอเคฉันเริ่มมีความมั่นใจในความสัมพันธ์นี้ฉันเริ่มรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของความสัมพันธ์นี้ซึ่งผมรู้สึกว่าการที่คุณไปเที่ยวหรือคุณพักหรือคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในช่วงของ ครึ่งหลังของเดือนธันวาคมเนี่ยจะทำให้ตัวคุณเองกระชับความสัมพันธ์และความสัมพันธ์ดีขึ้นนะ ก็ เป็นช่วงนะท่องเที่ยวเป็นช่วงที่เขาเฉลิมฉลองเพราะฉะนั้นก็ อย่ามัวเคร่งเครียดคร่ำเครียดกับเรื่องของงานก็ ไปสนุกให้เต็มที่นะสำหรับชาวราศีมังกรคุณได้ Eight of Wands ผมรู้สึกว่าคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้เขาเรียกอะไรดีความสัมพันธ์หรือว่าประโยชน์ที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของงานหรือคนที่ถูกใจนะฮะเรื่องของงานหรือคนที่ถูกใจ Wands เนี่ยสำหรับ FC OG FC เนี่ยคงจะรู้อยู่แล้วนะว่า Wands สำหรับผมเนี่ยหมายถึงเรื่องงานเป็นหลักนะครับผมและอีกเรื่องนึงในเรื่องของความสัมพันธ์ก็เป็นเรื่องของ passion มันหมายความว่าอะไรมันหมายความว่าในช่วงครึ่งหลังของเดือนธันวาคมในช่วงเฉลิมฉลองเนี่ยสำหรับชาวราศีมังกรเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะกระชับความสัมพันธ์แล้วก็ทำความสัมพันธ์ที่ดูเหมือนกับใครที่อยู่กันมานาน 10-20 ปีแล้วดูเหมือนจะจืดชืดนะเริ่มมีเขาเรียกอะไรดี มีความกระชุ่มกระชวยนะฮะมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญนะฮะสำหรับคนโสดเนี่ยผมรู้สึกว่า Eight of Wands เนี่ยคุณเองอาจจะไปเจอใครจากการไปท่องเที่ยวของคุณซึ่งผมรู้สึกว่าเป็นช่วงที่คุณเองควรจะใช้ชีวิตแบบเนี้ยในช่วงสิ้นปีนี้นะฮะโอเคไหม อดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลนะครับมา คุณได้ The Chariot Queen of Pentacles และ Eight of Wands น่าสนใจมากๆนะครับผมในปัจจุบันเนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะประสบความสำเร็จเป็นสถานการณ์ที่ ถ้าคุณเองรู้สึกลังเลอะไรบางอย่างนะฮะถ้าคุณเองใช้เวลากับสถานการณ์นี้มาพอสมควรอยู่ในสถานการณ์นี้มาพอสมควรนะเป็นสิ่งที่ยังเขาเรียกอะไรดีไม่ได้เพิ่งเกิดนะแต่เกิดมาสักระยะหนึ่งแล้วคุณเองกำลังคิดอยู่ คุณเองกำลังมองอยู่คุณเองกำลังตัดสินใจคุณเองกำลังคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ Clarify ดีกว่า Clarify Queen of Pentacles นะฮะ ผมรู้สึกว่าสิ่งที่คุณดิวอยู่นะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะครับแต่ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ได้เดี๋ยวเราไปดูว่า Clarify ได้ด้วยอะไรนะ Clarify คุณได้ Page of Pentacles นะฮะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินนะฮะในปัจจุบันผมรู้สึกว่าคุณเองมีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆนะพอคนบอกว่ามีโชคลาภเนี่ยนะ ในช่วงสิ้นปีนะโอ้อย่างน้อยมีเงินติดไม้ติดมือไปนะครับผมเพื่อไป ใช้จับจ่ายใช้สอยหรือว่ามีความสุขกับคนที่คุณเอง ครอบครัวของคุณคนที่คุณรักหรือคนที่อยู่ใน เขาเรียกอะไร peers หรือว่าสิ่งแวดล้อมของตัวคุณนะฮะก็ถือว่าดีแต่ว่าเป็นเหมือนกับ โชคลาภเล็กๆน้อยๆนะฮะโอเคไหม Page of Pentacles โอเคค่อนข้างครบเหมือนกันนะฮะ Six of Wands ผมรู้สึกว่าการตัดสินใจของตัวคุณในปัจจุบันเนี่ยแล้วคุณเองก็เริ่มที่จะได้รับ การยอมรับนะฮะในเรื่องของการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นสิ่งที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าตัวคุณเองทำได้โอเคค่อนข้างดีในการตัดสินใจถ้าใครกำลังตัดสินใจอยู่คุณได้ Six of Wands เนี่ยหมายถึงการตัดสินใจครั้งนี้จะนำไปสู่ความสำเร็จนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยัง เขาเรียกอะไรดี ยังลังเลอยู่การตัดสินใจครั้งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำตัวคุณเองไปสู่ความสำเร็จนะฮะ Clarify ได้ด้วย Seven of โอเค Seven of Wands ผมรู้สึกว่าการตัดสินใจครั้งนี้ เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญและเป็นการตัดสินใจที่ตัวคุณเอง จะต้องนำพาหรือว่าจะต้องมั่นใจหรือเขาเรียกอะไร สู้นะสู้หรือยืนหยัดกับการตัดสินใจนี้คุณเองจะถูกท้าทายหลายๆครั้งหลายๆทางบอก มีความมั่นใจว่าแบบมีความเหมือนเขาเรียกอะไรดีไม่มั่นใจว่าโหมันจะ work เหรออะไรอย่างเงี้ยคุณเองจะถูกท้าทายจากคนรอบข้างคุณเองจะถูกท้าทายกับสิ่งแวดล้อมแล้วตัวคุณเองอาจจะหันกลับเข้ามาว่า รู้สึกว่ามันไม่ใช่รู้สึกมันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า สำหรับรางวัลจะเป็นสำหรับคนที่ยืนหยัดหรือ มั่นใจกับการตัดสินใจของตัวเองนะฮะ Seven of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่คุณเองปักหลักยืนหยัดต่อสู้ ผมรู้สึกว่าการทดสอบนี้จะทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่าบางทีนะฮะสำหรับชาวราศี อาจจะ เรียกว่าอะไรดี ขวัญหนีดีฝ่อได้นะครับ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องเขาเรียกอะไรดี ต้องมั่นใจตัวเองอะนะในอดีตคุณได้ The Chariot ผมรู้สึกว่าในอดีตเนี่ยคุณเองได้ต่อสู้เพื่อสิ่งนั้นเพื่อความสัมพันธ์เพื่อการงานเพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ ในปัจจุบันเนี่ยตัวคุณเองถึงจะยืนหยัด คงอยู่ได้ ถึงแม้ว่า มีบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ดั่งใจบ้างนะคือความสำเร็จอาจจะเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณคาดหวัง แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ไม่ได้สูญเสียไปนะฮะเดินหน้า 1 ก้าวดีกว่าถอยหลัง2ก้าวนะครับ คราวนี้ clarify นะฮะพลังงานในอนาคตเนี่ยคุณได้ Eight of Wands Eight of Wands หมายถึงตัวคุณเองจะได้รับการติดต่อสื่อสารอะไรที่สำคัญมา แล้วก็เป็นการติดต่อสื่อสารที่ เขาเรียก พลิกล็อกหรือว่า กระทันหันนะครับ หรือว่าเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้คาดฝันนะคราวนี้ Eight of Wands เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะเจอในเรื่องใดบ้างนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ครับ ตัวคุณเองจะจัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะผมเชื่อว่าในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยตัวคุณเองได้จัดการในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะฮะจะเหลือความสัมพันธ์ที่ชัดเจนที่อยู่กับคุณนะฮะถึงแม้ว่าคนคนนั้นก็คือตัวคุณเองคือหมายความว่าอะไร ห <laughs> มายความว่าตัวคุณเองอยู่กับตัวเองและสูญเสียสิ่งต่างๆไปแต่ที่แน่ๆถ้าคุณเองยืนหยัดและมองตัวคุณในกระจกนั่นแหละคือคนที่คอยดูแลจริงๆแล้วถ้าถามว่าใครที่จะไม่หักหลังทรยศ ตัวคุณเองมากที่สุดก็คือตัวคุณเองนะครับ คุณเองจะต้องทำให้ตัวคุณเองรู้สึกภูมิใจ คุณเองจะต้องทำให้ตัวคุณเองรู้สึก สบายใจ แล้วก็ คุณมั่นใจได้ว่าคนคนนี้เป็นคนที่คิดถึง ผลประโยชน์ของตัวคุณเองมากที่สุดนะครับ คุณได้ The Hierophant ในสถานการณ์นี้ตัวคุณเองอาจจะดีลอยู่กับ authority figure คนที่มีอำนาจหน้าที่สูงกว่าคุณนะสิ่งที่เหมือนกับคนที่เป็นชี้เป็นชี้ตาย ใน โอกาสของคุณในสถานการณ์ของคุณได้นะครับ ในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์มันเกินเรื่องระหว่างตัวคุณกับ partner ของคุณแหละมันไม่ใช่แค่เป็นระหว่างคุณสองคนละแต่มันเป็น ภาพกว้างเป็นภาพรวมของความสัมพันธ์แหละเป็นเหมือนกับพ่อแม่ของคุณพ่อแม่ของ partner ของคุณแหละเป็นเรื่องที่แบบใหญ่กว่านั้นถ้าเป็นเรื่องของงานก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องแค่เฉพาะในเรื่องของตัวคุณลูกน้องของคุณและอาจจะเกี่ยวกับหัวหน้าของคุณหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับภาพรวมของแผนกของคุณหรือองค์กรของคุณเลยในสถานการณ์นี้นะ หมอคะแล้วไม่มีเรื่องเงินเรื่องทองบ้างเลยเหรอเดี๋ยวดูนะ มีไหมนะ ก็ยังคงนะฮะก็ยังคงเป็น Four of Cups นะฮะเป็นสถานการณ์ที่มีโอกาสเข้ามาแต่ไม่ค่อยถูกใจตัวคุณ คุณเองรู้สึกเพิกเฉยผมรู้สึกว่าอันที่หนึ่งคือมันยังไม่ถูกจังหวะของตัวคุณอันที่สองคือคุณรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่สำหรับตัวคุณนะในสถานการณ์นี้นะเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรคุณเองอาจจะลองทำดูในสถานการณ์ในช่วงเนี่ยส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปนะแล้วผมรู้สึกว่าอนาคตหรือว่าสิ่งที่เข้ามาเนี่ยคุณเองจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้องเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคุณได้ คำชี้แนะคำแนะแนวทางของตัวคุณอย่างดีแล้วก็อันที่สองคือตัวคุณเองได้ตระหนักว่าสิ่งไหนที่เป็นสิ่งสำคัญของตัวคุณและไม่ใช่ของคนอื่นนะฮะ โอเคคราวนี้ ปิดท้าย Oracle นะฮะสำหรับ พลังงานของคุณนะฮะ Oracle ต้องการบอกอะไรคุณบ้างนะครับผม โอเค Harriet นะครับผม Longing Home Homesick for the Star เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งภาพเดิมสถานการณ์เดิมบุคคลเดิมๆในชีวิตของคุณแฟนเก่า อดีตสามีอดีตภรรยาหรือเพื่อนเก่าหรือพ่อแม่คนที่ใกล้ชิดของตัวคุณในสถานการณ์นี้นะ Homesick for the Star เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเอง รู้สึกอยากจะกลับไป ทำให้มันดีกลับไปแก้ไขหรืออยากจะให้มันดำเนินลุล่วงไปได้ด้วยดีซึ่งผมเชื่อว่าในสถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์ที่ไม่มีสิ่งไหนคำแนะนำตรงนี้นะฮะไม่มีสิ่งไหนที่ดีที่สุดเท่ากับคุณรู้สึกว่าตัวคุณเองอยู่ที่บ้านนะครับจิตใจของตัวคุณอยู่ที่บ้านตัวคุณมีสมาธิตัวคุณเองรู้สึกว่า รู้สึกสบายเหมือนกับคุณอยู่ที่บ้านอะ เวลา เหมือนกับเวลาผมบอกว่า I'm home I'm home เนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่าผมอยู่ที่บ้านก็ได้มันอาจจะเป็นผมอาจจะพูดนี้ในสถานที่อื่นอย่างเช่นโรงแรมโรงแรมหนึ่งแต่ว่าโรงแรมเนี้ยมันทำให้ผมรู้สึกว่านี่คือบ้านของฉันนี่คือ ที่ที่เป็นของฉันทำให้รู้สึกเหมือนบ้านนะหรือแม้กระทั่งใครก็ตามนะสำหรับตัวคุณเองที่คุณเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหมือนได้กลับบ้านมันเหมือนได้อยู่บ้านมันเหมือนกับสิ่งที่คุณคุ้นเคยมันเหมือนกับสิ่งที่คุณเองรู้สึกปลอดภัย มันเป็นความรู้สึกที่ตัวคุณเองรู้สึก trust มีความเชื่อมั่นเป็นความรู้สึกที่รู้สึกสบายใจนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงของสิ้นปีนะครับผมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะในช่วงของวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคมนี้นะฮะก็ในโอกาสนี้ก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมแล้วก็ Merry Christmas and Happy New Year นะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในปีหน้านะฟ้าใหม่นะครับผม